สวัสดีครับ หนูค้นพบสถานที่ลับแล้วครับ นี่คือถ้ำใน meepcity ครับ ปากถ้ำก็จะมีหินอยู่อย่างนี้ เหมือนมีหินงอกหินย้อยด้วยนะครับ ถัดมาตรงนี้จะเป็นทางขึ้นของจุดชมวิวสูงๆนะครับ มีทางไหมให้เดินขึ้น ตอนนี้เราต้องปีนครับ หลังจากนั้นก็จะมาถึงจุดสูงสุด เวิร์ระวังตกกันด้วย เดี๋ยวอดได้ภาพสวยๆ ซูมออก กดภาพหน้าจอได้แล้วครับ มุมสวยๆ เด็ดๆ สวยจัดจัดแล้วอีกฝั่ง ตรงนี้ครับจะเป็นทางแยกอีกทาง ลงมาในนี้จะมีบ่อน้ำอยู่ เอ๊ะ ทำไมมันมีในในถ้ำอย่างนี้ด้วย สามารถมาตกปลาในนี้ได้นะครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ